สวัสดีจ้า
เดี๋ยว
อุ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเล่นไม่ใช่แล้ว
คนละเรื่องกันแล้ว
นะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับ
หลับก่อนครับ
เอ้ยวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี
ผมจะนอน
อันนี้ก็จะเป็นพี่ ของหนูเองนะคะ
หนูเองนะคะ
นะจ๊ะ
วันนี้เรา
เร็ว ขอเลเวลหน่อย
ไม่ครับวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกัน
ซ่อนแอบหรอก
ตาแรก
ครับ
ใครได้คะแนนน้อยสุด คนนั้นต้อง ฆ่าซอมบี้ทั้งหมด20ตัวให้ตาย ถ้าฆ่าไม่ตายก็เริ่มใหม่อ่ะ
อ่ะกล่องนะต้าอ่ะครับอ่ะ กล่องค่ะ
โอเค
กล่องจ้า
โอ้ตาย
เกาะก็ใกล้จะพังแล้วนะจ๊ะ
ก่อนอื่นคุณที่ต้องนับนะจ๊ะ
อะไรอีอะไร
เยอะนะ ซ่อนแล้วนะ นับได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ แป๊บหนึ่ง
ต้องแปะให้ได้นะครับ ไม่มีใครหาฉันเจอหรอก
สตาร์ท อยู่ไหนนะ ต้องดูทั่วบ้านก่อนนะ มีกฎกติกาอย่างหนึ่งห้ามบิน
ครับผมอยู่ใต้
เขานี่ชอบบินตลอดเลย
อะไรวะ ผมไม่ได้บิน
บางครั้งโอ้ย เปิดประตูเฉยเลย พื้นไม่น่ามี ตีไว้ก่อน ไม่มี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 เธออาจจะมีกระจกก็ได้นะคะก็เป็นได้ ต้องดูจากไอ้วงกลมที่มันเป็นกลิ่น รู้จักกลิ่นไหมกลิ่นไม่ต้องออกเสียงก็ได้ ออกเสียงรัวๆอยู่ไหนเนี่ยใบ้หน่อย ใบ้ได้แค่3คำนะจ๊ะ ใบ้ได้แค่3ครั้ง โอ้ตัว
เจ๊
ตกใจ ห้ามบินเมื่อกี้เห็นอยู่ เมื่อกี้เห็นอยู่
ไม่ได้บินนะ
เห็นแวบผ่านไปซะด้วย อันแน่เอาไม่ใช่ <laughs> ต้องดมกลิ่นไม่ใช่ละ ต้องตีให้ทั่ว อยู่ในบ้านเลยปะ ห้ามอยู่ในบ้านนะ ถ้าอยู่ในบ้านอะ
เอา
แค่ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผม
โดนแม่เรียก
เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะ ขอปิดคลิปนิดนึง บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ห้ามเอานี้ไปลง